อ่าคราวนี้เด็กๆเห็นหน้าแรกหรือยัง วิชาประวัติศาสตร์การเมือง อ่าเรื่องการเมืองการปกครองสมัยอยุธยาตอนต้น เริ่มตั้งแต่พศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสามถึงหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด จะแบ่งเป็นสองช่วงนะคะ การเมืองการปกครองของอยุธยาเนี่ยจะมีตอนต้นแล้วก็ตอนปลาย เห็นไหม เด็กๆเห็นไหมลูก ถ้าเห็นแล้วพิมพ์หนึ่งให้คุณครูหน่อยนะคะ โอเค โอเค อันนี้หนูยังไม่ต้องจดนะคะลูก หนูไม่ต้องจด เดี๋ยวคุณครูจะให้เราจดแค่คำถามเนาะ อ่ะโอเค ทุกคนเห็นนะ เราต่อเลยนะ PowerPoint ที่สอง คุณครูไม่แน่ใจว่าถ้าครูเปิดเต็มจอหนูจะเห็นไหม แต่หนูรู้เรื่องอยู่เนาะ อ่ะโอเค มาหน้าที่สอง การเมืองการปกครองสมัยอยุธยาตอนต้นนะคะ ในสมัยอยุธยาตอนต้น สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง ทรงโปรดให้แบ่งส่วนราชการที่สำคัญออกเป็นสามส่วน ได้แก่การปกครองส่วนกลาง แล้วก็หัวเมือง แล้วก็ประเทศราช การปกครองส่วนกลางเนี่ยจะแบ่งราชการออกเป็นทั้งหมดสี่กรม เรียกว่าจตุสดม แบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่กรมนะคะ อันนี้คือส่วนกลางนะลูกนะหนึ่งเลยก็คือกรมเวียง กรมเวียงเนี่ยมีหน้าที่ดูแลความสงบสุขของราษฎร ปราบปรามโจรผู้ร้ายและนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษ ดังนั้นเท่ากับกรมเวียงเนี่ยถ้าเปรียบกับตอนนี้เลยน่าจะเหมือนกับตำรวจเนาะ ต่อมาข้อที่สองกรมวัง มีหน้าที่พิจารณาพิพากษาคดีความให้ความยุติธรรมแก่ราษฎร กรมวังเนี่ยเขาก็จะดูแลอยู่ในวังทำหน้าที่พิพากษาคดี ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับในวัง การทำความผิดที่อยู่ในวัง แล้วก็เรื่องอยู่นอกวัง เพราะเขาเชื่อกันว่ามีความเชื่อว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยคือคนที่ถูกที่สุดในสมัยนั้นนะคะ ดังนั้นเวลาที่จะตัดสินคดีความ พระมหากษัตริย์ก็จะเป็นคนที่ถูกต้องที่สุด ต่อมา สาม กรมคลัง กรมคลังเนี่ยมีหน้าที่เก็บเงินที่ได้จากภาษีอากร แล้วก็การดูแลการใช้จ่ายของแผ่นดิน มีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยก็จะต้องมาเอาเงินจากกรมคลังไปใช้จ่าย แล้วก็เก็บภาษีอากรอย่างเช่น สมมุติว่ามีเรือสำเภาแล่นเข้ามาในอยุธยา เพื่อที่จะเข้ามาขายสินค้า กรมคลังนี่แหละก็จะเข้าไปเก็บภาษีจากเรือสำเภาลำนั้น อ่า ใครที่เข้ามาค้าขายหรือว่าประชาชนที่ทำการค้าขายที่อยู่ในอยุธยา เขาก็จะเก็บเงินภาษีโดยกรมคลัง ต่อมากรมนา กรมนามีหน้าที่ดูแลการทำนาและเก็บรักษาเสบียงอาหารสำหรับคนในพระนคร ก็จะดูแลเกี่ยวกับการทำนา อันนี้เขาจะเก็บเงินเก็บเบี้ยภาษีจากคนที่ทำนาอีกทีหนึ่ง อ่า บางคนเขาก็จะทำนาโดยที่อ่ะที่ดินที่ตัวเองทำนาเนี่ย มันอาจจะเป็นที่ที่ทำไมคะ มีน้ำท่วมบ่อย ได้ผลผลิตน้อย เขาก็จะดูจากพื้นที่อ่าตรงนี้ได้ผลผลิตน้อยก็จะเก็บน้อย แต่ตรงเนี้ยสามารถทำนาได้ทั้งปีเลย มีน้ำฝนเพียงพอน้ำไม่แห้งแล้งทำได้ตลอดปี ส่วนนี้ก็จะต้องเก็บภาษีมากขึ้น แล้วก็ดูแลเสบียงอาหารสำหรับคนที่อยู่ในพระนครให้มีความเพียงพอสำหรับคนที่อยู่ในวังให้มีความเพียงพอ ต่อมานะคะ ทันไหม คุณครูจะยังไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์นะลูกนะ ดูสองอย่างไม่ทันเนาะ อ่ะ ต่อมา การปกครองส่วนหัวเมือง เริ่มของหัวเมืองเนี่ยนะ หัวเมืองเนี่ยจะแบ่งเป็นสามชั้นด้วยกันก็คือหัวเมืองชั้นนอก หัวเมืองชั้นใน แล้วก็เมืองหน้าหน้าด่าน คุณครูมันจะเลี้ยงผิดนิดหน่อยเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เมืองหน้าด่านนี้อยู่ข้างในสุดนะคะ แล้วต่อมาเป็นหัวเมืองชั้นในแล้วก็ชั้นนอก อ่ะ มาดู เมืองหน้าด่านเนี่ยอยู่ติดกับเมืองหลวง ตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเรามีเมืองหลวงเนี่ยตั้งอยู่ตรงกลาง ยกตัวอย่างอ่ะ สมมุติว่าอันเนี้ยคือเมืองหลวง เมืองหน้าด่านเนี่ยก็จะอยู่ล้อมรอบเมืองหลวงเอาไว้ เมืองหน้าด่านคือเมืองที่รายล้อมราชธานีทำหน้าที่ทำไมคะ ป้องกันกองทัพข้าศึกที่จะเข้ามาโจมตีเมืองหลวง บางเมืองพระมหากษัตริย์เนี่ยจะส่งพระราชโอรสไปปกครอง เรียกว่าเมืองลูกหลวง ก็จะมีทิศเหนือทิศตะวันออกทิศตะวันตกแล้วก็ทิศใต้ ทิศเหนือก็จะได้แก่ลพบุรี ทิศตะวันออกก็ได้แก่นครนายก ทิศตะวันตกได้แก่สุพรรณบุรี ทิศใต้ได้แก่พระประแดง พระประแดงนี่อยู่สมุทรปราการ อ่าเด็กๆคงสงสัยคุณครูขาทำไมมันดูไม่ตรงเลยอะคะ อย่างเช่นทำไมทิศเหนือเนี่ยมันถึงเป็นลพบุรีล่ะ ทำไมทิศใต้มันถึงเป็นพระประแดง ทำไมทิศใต้มันไม่อยู่ภาคใต้ ทำไมทิศเหนือไม่อยู่ภาคเหนือ อ่า เราไม่ได้เทียบอย่างนั้นนะคะ เราจะใช้อยุธยาเนาะเป็นศูนย์กลาง เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเรายังไม่เป็นประเทศไทยถูกไหมคะลูก เราจะใช้อยุธยาเนี่ยเป็นศูนย์กลาง อ้าวต่อมาเมืองหน้าด่านจบแล้วนะ หัวเมืองชั้นใน อ้าวคราวนี้ก็ขยับออกมาอีก อ่าเมื่อกี้มีอยุธยา เมืองหน้าด่าน แล้วต่อมาอีกชั้นหนึ่งก็คือหัวเมืองชั้นใน หัวเมืองชั้นในคือเมืองที่อยู่ไกลจากเมืองลูกหลวงออกไป เช่นชลบุรีอ่าขยับออกไปอีก ราชบุรี ปราจีนบุรี เพชรบุรี เมืองพรหม เมืองอินบุรี สิงห์บุรี เมืองเหล่านี้นะคะ มีขุนนางปกครองโดยขึ้นตรงต่อเมือง เมืองหลวง ก็คือจะปกครองด้วยขุนนาง แต่เมื่อกี้เมืองหน้าด่านเนี่ยจะปกครองด้วยอะไรคะ พระโอรสใช่ไหมคะ ที่จะเป็นเชื้อสายของราชวงศ์ในการปกครอง ต่อมาหัวเมืองชั้นในเนี่ยจะถูกปกครองโดยขุนนาง ทันเนาะ ต่อมาหัวเมืองชั้นนอก หัวเมืองชั้นนอกคือเมืองที่อยู่ไกลจากหัวเมืองชั้นในออกไปอีก อ่า ตรงกลางเรามีอะไรคะ อยุธยา ต่อมาเมืองหน้า ด่าน หัวเมืองชั้นใน อยู่นอกสุดเลยคือหัวเมืองชั้นนอก หัวเมืองชั้นนอกคือเมืองที่อยู่ไกล หัวเมืองชั้นในออกไป เช่น จันทบุรี นครราชสีมา ชัยยา นครศรีธรรมราช สงขลา พัทลุง เจ้าเมืองเหล่านี้มักสืบเชื้อสายจากเจ้าเมืองเดิม โดยได้รับการแต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์ทำหน้าที่ปกครองเมือง รวมทั้งเมืองบริวารที่อยู่ บริเวณใกล้เคียงด้วย อันนี้คือเมืองที่ถูกยึดมาแล้ว อย่างเช่นสมมุติ สมมุติครูมุกยกทัพไปตีเมืองชัยยา เมืองชัยยาเขาไม่ยอมตกเป็นประเทศราช อ้าว ต้องต่อสู้กัน ต่อสู้กันจนทำไมคะ คุณครูเนี่ยชนะ ครูก็เลยได้ยึดเมืองชัยยามาเป็นของตัวเอง พอครูได้เมืองชัยยามาเป็นของตัวเอง คราวนี้เจ้าเมืองที่เขาปกครองอยู่เนี่ย คุณครูให้เขาสามารถปกครองได้ คุณครูเป็นพระมหากษัตริย์ใช่ไหม แต่งตั้งโดยคุณครู คุณครูให้เขาทำหน้าที่ปกครองเมืองได้ ให้เขาเป็นหัวเมืองชั้น ชั้นนอก แบบนี้ แล้วต่อมาถ้าทำไมคะลูก พระ อ่ะ คนที่ปกครองหัวเมืองชัยยาที่คุณครูแต่งตั้งเนี่ย เขาเกิดเสียชีวิต ลูกชายของเขาก็จะขึ้นสืบทอดต่อ ลูกชายของเขาก็จะขึ้นปกครองเมืองชัยยา โดยจะต้องผ่านการแต่งตั้งจากคุณครูอีกเหมือนกัน อืม เข้าใจไหมคะ อ่า ต่อมา หัวเมืองประเทศราช จะจบแล้ว อีกนิดเดียว หัวเมืองประเทศราช เมืองประเทศราชเนี่ยคือเมืองหรือแคว้นที่ยอมรับอำนาจของอยุธยา ในสมัยอยุธยาตอนต้น เมืองประเทศราชได้แก่เมืองสุโขทัย มลิด และทวาย พระมหากษัตริย์โปรดให้เจ้าเมืองปกครองเมืองหรือแคว้นของตนเองโดยอิสระ แต่ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการให้กรุงศรีอยุธยาตามเวลาที่กำหนดไว้ และต้องส่งกองทัพมาช่วยเหลือเมื่อเกิดศึกสงคราม เมืองประเทศราชครูว่าครูเคยเปิดให้ดูนะ เกี่ยวกับเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวร ตอนนั้นที่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทำไมคะ อยุธยายอมทัพ ก็คือต่อสู้กันแล้วเนี่ย รู้สึกว่าทำไมคะ ประเทศตัวเองเนี่ยไม่ไหวแล้ว ก็เลยยอมแพ้หงสาวดี ก็ต้องตกเป็นอะไรคะ เมืองประเทศราช เดี๋ยวแป๊บนึง เครื่องติดนิดนึง อ่ะ หลังจากที่เขาต่อสู้กันแล้ว แล้วเขาคิดว่าทำไมคะ ถ้าสู้ต่อไปนี่แพ้แน่ๆเลย ก็ต้องทำไมคะ ต้องยอมแพ้ เพราะว่าถ้าไม่ยอมแพ้เนี่ย ผู้คนก็จะล้มตาย บ้านเมืองก็จะพังเสียหาย พระมหากษัตริย์ก็อาจจะสิ้นพระชนม์ ก็เลยต้องยอม ยอมแพ้ หลังจากที่ยอมแพ้แล้วก็จะกลายเป็นตกเป็นเมืองประเทศราช คราวนี้เวลาที่ทำไมคะ หงสาวดีเขากำหนดมาว่าอ้าวอยุธยาคุณเป็นเมืองประเทศราชของเราคุณจะต้องส่งเครื่องบรรณาการให้เราในวันนี้เดือนนี้ปีนี้ตัวอย่างเช่นคุณจะต้องส่งเครื่องราชบรรณาการให้กับหงสาวดีในวันที่สิบมิถุนาคมพศสองพันห้าร้อยในทุกๆปีคุณจะต้องส่งเครื่องราชบรรณาการให้อยุธยา อ่าในวันนั้นเดือนนั้นปีนั้นเขาก็จะต้องส่งอะไรคะเครื่องราชบรรณาการเข้ามายัง อยุธยา ถ้าส่งไม่ตรงเขาก็จะมีการออกไปตามออกไปติดตามถ้าไม่ได้ก็จะมีการสู้รบถือว่า ขัดต่อข้อที่เขากำหนดเอาไว้ก็ต้องสู้รบกันอาจจะทำให้ต้องมีคนล้มตาย ก็คือเราจะต้องคอยส่งเครื่องราชบรรณาการหรือว่าเมื่อไหร่ที่หงสาวดี มี ศึกเกิดสมมุติว่าเขาทะเลาะกับประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าจะต้องไปทำศึก เพื่อจะไปยึดประเทศอื่นๆอีก ทางอยุธยาก็ยังจะต้องส่งทหารส่งกองทัพเข้าไปช่วยในการทำศึกนั้นๆด้วย ถ้าได้ดูเนาะในภาค ภาคสอง ประมาณเนี้ยภาคสอง เขาก็จะมีที่ทำไมคะหงสาวดีเขามีพระมหากษัตริย์ องค์ใหม่ น่าจะภาคสองนะครูไม่แน่ใจเหมือนกันนะขึ้นมาครองราชย์ เสร็จแล้วหัวเมืองประเทศราชทุกคนเนี่ยก็จะต้องไปทำความเคารพพระมหากษัตริย์องค์ใหม่เสร็จแล้วก็นำเครื่องราชบรรณาการไปถวายเพื่อให้รู้ว่าตัวเองทำไมคะประเทศตัวเองนี้มีความนอบน้อมอ่ามีความ จงรักภักดีส่งของเข้าไปให้มีการไปทำความเคารพแต่ถ้าประเทศไหนไม่ส่ง หัวเมืองอ่ะประเทศราชอ่ะนะคะประเทศไหนไม่ส่งคนเข้าไปทำความเคารพไม่ส่งเครื่องราชบรรณาการไปให้ก็จะต้อง โดนทำไมคะ ก็จะต้องโดนจัดการเขาก็จะไปทำไมคะไปตีเมืองถือว่าทำไมคะขัดต่อข้อที่ทำไมคะกำหนดให้ เขาก็จะต้องยกทัพไปตีเมืองอ่ะหงสาวดีก็จะยกทัพไปตีเมืองนั้นจำได้ว่าน่าจะเป็นเมืองแคงนะ ก็ยกทัพไปตีเมืองแคงโดยที่ทำไมคะให้หัวเมืองประเทศราชเนี่ยส่งคนเข้าไปช่วยอย่างเช่นให้อยุธยาส่งคนเข้าไปช่วยตี ก็ไม่สามารถขัดได้นะอยุธยาก็จะต้องส่งคนเข้าไปช่วยตี อันนี้คือหัวเมืองประเทศราช อ้าวคราวนี้จบแล้วเรื่องที่เรียน ไม่แน่ใจว่าเราจะจำได้ไหม คุณครูจะให้คำถาม ทั้งหมดห้าข้อ ห้าข้อนี้ห้าคะแนนคุณครูจะ ไม่ให้ส่งท้ายบทดีกว่า เดี๋ยวคุณครูจะแคปหน้าจอนะพวกนี้นะ PowerPoint นะคะที่คุณครูเปิดให้หนูเนี่ย เดี๋ยวคุณครูจะแคปแล้วคุณครูก็จะส่งไปในอัลบั้มหนูให้หนูศึกษาเองแล้วก็ อ่าน ดูว่าคำตอบข้อนี้มันต้องตอบว่าอะไรแล้วให้หนูตอบมาวิธีการตอบบอกไปแล้วมีชื่อเอ่อมีวันวันที่ใช่ไหมคะวันที่ขีดเส้นใต้เสร็จหนูเขียนชื่อชั้นห้องเรียนเลขที่หนู แล้วก็ให้หนูลอกโจทย์ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดห้าข้อ โจทย์หนึ่งข้อเสร็จแล้วก็บรรทัดล่างให้เขียนตอบตอบเสร็จแล้วขีดเส้นใต้ทำแบบนี้จนครบห้าข้อให้หนูอ่านเสร็จแล้วให้หนูกลับไปดูที่เนื้อหาที่คุณครูสอนไปก่อนหน้า เพราะว่าครูเข้าใจบางคนที่ทำไมคะฟังไปอาจจะไม่ทันหรือว่าบางคนคุณครูคะมันมันกระตุกมันสะดุดหนูดูไม่ได้เลยหนูทำไม่ได้เลยหนูฟังไม่รู้เรื่องเลยแบบนี้หรือว่าโอ้คุณครูขาครูมุกพูดเร็วมาก หนูจำไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้โอกาสให้เรากลับไปดูแต่ครูจะไม่เฉลยในอาทิตย์นี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปเฉลยอาทิตย์อาทิตย์ต่อไปเสร็จแล้วให้หนูถ่ายรูปส่งคุณครูเอามาดูคำถามข้อที่หนึ่ง เมืองที่อยู่รายล้อมราชธานีมีชื่อเรียกว่า เมืองอะไร อ้าวคุณครูบอกไปแล้วอยุธยาเป็นราชธานีต่อมา เมืองที่อยู่ล้อมรอบอยุธยาเนี่ยเขาเรียกว่าเมืองอะไร อ่าบอกไปแล้วเดี๋ยวเราไปย้อนดูนะคะ ต่อมาสองเมืองที่ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการให้แก่กรุงศรีอยุธยาได้แก่เมืองอะไรอันนี้ไม่ใช่ว่าให้เราตอบเป็นชื่อเมืองนะลูกนะมันจะบอกอยู่มีเมืองหน้าด่านหัวเมืองชั้นนอก หัวเมืองชั้นในเมืองประเทศสลาดอันนี้เราเอาคำตอบพวกนี้มาตอบต่อมาข้อที่สามเมื่อถูกปกครองโดยขุนนาง โอ้ยขอโทษขอโทษคุณครูอ่านผิดเมืองที่ถูกปกครองโดยขุนนางคือเมืองอะไร อ้าวมีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่คะสี่ เออสามสามสามเมืองนะคะลูกก็จะมีเมืองเออมีสี่เมืองเมืองหน้าด่านหัวเมืองชั้นในหัวเมืองชั้นนอกแล้วก็เมืองประเทศสลาดแต่ว่าเมืองที่ปกครองโดยขุนนางเนี่ยคือเมืองอะไร มันจะมีเมืองที่ปกครองโดยอะไรคะพระโอรสเมืองที่ปกครองด้วยขุนนางเมืองที่ปกครองด้วยอะไรคะการสืบเชื้อสายการสืบเชื้อสายมาจากพระมหากษัตริย์องค์เดิมหรือว่า อขอดูนิดนึงคุณคุณลืม เมืองที่ทำไมคะพระมหากษัตริย์ทรงโปรดแต่งตั้งให้ ปกครอง อืม ต่อมาข้อที่สี่เมืองที่ถูกปกครองโดยการสืบเชื้อสายจากเจ้าเมืองเดิมโดยได้รับการแต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์คือเมืองอะไรอันนี้ก็อยู่ในสี่หัวข้อที่คุณครูสอนหนูมาเมื่อกี้ให้หนูเลือกมาตอบนะคะข้อที่ห้าอันนี้ย้อนกลับไปข้างบนนิดนึงเนาะ กรมที่ทำหน้าที่เก็บเงินที่ได้จากภาษีอากรได้แก่กรมใด มันก็จะมีกรม ครูเลื่อนให้ด้วย กรมเวียงกรมวังกรมคลังและก็กรมนาให้หนูไปดูว่าอันไหนนะที่มันเก็บภาษีอากร ให้หนูเอาคำตอบนั้นมา ตอบไม่ยากเนาะง่ายๆนะคะเดี๋ยวเราจะได้มีเวลาทำตอนนี้เก้าโมงยี่สิบห้าเรียนชั่วโมงถัดไปตอนสิบโมง เดี๋ยวคุณครูจะไปถ่ายหน้าจออัน เนี้ยที่เป็น PowerPoint เนี่ยเอาให้เด็กๆดู อ้าวเข้าใจไหมคะ งานของคุณครูคือให้เราเขียนคำถามทั้งหมดห้าข้อแล้วก็ตอบ คุณครูจะแคปภาพหน้าจอ PowerPoint แต่ละช่อง ถ้าหนูจำไม่ได้ ให้หนูกลับไปอ่านรูปภาพที่คุณครูจะลงให้แล้วก็เอาคำตอบมาใส่ให้ถูกต้อง เสร็จแล้วให้เราถ่ายรูปและส่งเข้าไปในอัลบั้มของครูเท่านั้นนะ ไม่ต้องไปสร้างอัลบั้มเพิ่ม หรือว่าไม่ต้องไปส่งในอัลบั้มของครูคนอื่น ให้ส่งเข้าไปในอัลบั้มของครูเท่านั้น แล้วเราค่อยจดนะคะ ให้นักเรียนจดแค่ห้าข้อเนี้ย อย่าลืมโจทย์ข้างบนนะ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ ตรงนี้หนูเขียนด้วยนะ โอเคไหม ให้หนูทำใส่ในสมุดฝั่งที่มันเป็นประวัติศาสตร์ แต่แต่ถ้าเด็กๆไม่ได้เอาสมุดกลับไป ให้ใส่สมุดอะไรก็ได้ แต่ว่าพอเปิดเทอมมาหนูจะต้องตัดแล้วเอามาแปะใส่ในสมุดประวัติศาสตร์ หรือว่าอยากจะซื้อสมุดใหม่ คุณครูคะหนูซื้อสมุดใหม่มาแล้ว เล่มละห้าบาทสิบบาทก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเล่มที่มันแพงนะลูกนะ เดี๋ยวคุณครูจะถ่ายรูปแล้วก็ส่ง แล้วก็เดี๋ยวเราจะเจอกันอีกทีนึงก็ตอนสิบโมงวิชาดนตรีนาฏศิลป์ โอเคไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะปิดไลฟ์นี้แล้วนะคะลูก แล้วเดี๋ยวเราจะคุณครูจะถ่ายรูปแคปหน้าจอเนาะส่งให้หนูในกลุ่ม มีใครไม่เข้าใจไหมอ่าเดี๋ยวต้องถามว่า ตอนนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ที่คุณครูสั่งงานอ่าถ้าเข้าใจแล้วว่าคุณครูสั่งงานว่าอะไร ให้เราพิมพ์เลขหนึ่งเข้ามาค่ะ ถ้าเข้าใจแล้วว่าคุณครูสั่งงานว่าอะไร ให้เราพิมพ์เลขหนึ่งเข้ามาสำหรับคนที่เพื่อนของเรานะ ถ้าหนูติดต่อเพื่อนได้ครูขาเพื่อนหนูไม่สามารถดูได้ค่ะ เพื่อนหนูไม่สามารถทำได้ค่ะ เขาไม่ได้ดูไลฟ์สดของคุณครูอ้าวให้เพื่อนๆเข้าไปเปิดรูปดูนะคะ ในอัลบั้มเดี๋ยวคุณครูจะเอาลงไว้ให้และให้เพื่อนทำเพราะว่าคุณครูจะตรวจงานในสัปดาห์หน้าเนาะอ่ะโอเค ทุกคนเข้าใจถ้าอย่างนั้นคุณครูจะไปแล้วนะ ก่อนไปขอดูหน้าเด็กๆนิดนึงอ่ะโอเค เข้าใจแล้วเนาะว่าทำยังไง ส่งวันไหนครูอยากให้หนูทำให้เสร็จวันนี้ ถ้าทำทันเพราะว่ามันไม่เยอะมาก แต่ถามว่าครูขาหนูไม่สะดวกวันนี้ก็เป็นวันอื่นได้ เพราะว่าครูจะตรวจงานในสัปดาห์หน้า ครูจะเฉลยสัปดาห์หน้า ดังนั้นหนูมีเวลาหนึ่งอาทิตย์เต็มๆในการทำเนาะอืมเดี๋ยวคุณครูจะส่งเอาไว้ให้เนาะทำได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะปิดแล้วนะ แล้วเราเจอกันอีกทีตอน สิบโมงเด็กๆจะได้มีเวลาทำงานได้ค่ะ ส่งวันนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกจริงๆ ก็ไม่เกินสัปดาห์หน้าวันพฤหัสเนาะ เพราะว่าครูจะเข้ามาสอนแล้วครูก็จะเฉลยของเก่า ไม่ต้องลอกกันนะคะ คำตอบมันมีอยู่ใน PowerPoint ทั้งหมด อ่ะโอเค ถ้าอย่างนั้นครูไปแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีตอน สิบโมงค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ โอ้ คุณครูฝากถ่ายรูปหน่อยสิ ให้ผู้ปกครองถ้าที่บ้านมีโทรศัพท์สองเครื่องเนาะ ถ่ายจากข้างหลังเราก็ได้ ให้เห็นว่าเรากำลังนั่งเรียนออนไลน์กับคุณครูอยู่ โอเคค่ะ งั้นคุณครูไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ